กูกลัวไอ้เคสฝั่งเราสุดละไอ้เหี้ย ไอ้บ๊อบดีสแวกเกอร์เหมือนกูเคยเห็นว่ะไอ้เหี้ย
ไอพิษผีอีกแล้วเนี่ย
เชี่ย เออ
เล่นแม่งหน่อยนะไอพิษผีไอ้เหี้ยเล่นแม่งหน่อยไอ้สัตว์
<laughs> มัน มันมันอยากอะไรขนาดนั้นวะ
เอาแม่งให้ล้มเลย
เออเหี้ยมิสมิดมากใช่ไหมเหี้ยเดี๋ยวกูช่วย อ๋อแล้วมึง มาเดี๋ยวเราเปิดประเดิม skin ใหม่ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งเหมือนที่มึงใช้อยู่นะ
เออ
โคตรน่ากลัวไอ้ skin แม่งเลยเหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย นี่กาเทมิกเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
งงเถอะเหี้ย
อืม เอ้ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนเมาส์ก่อนไอ้สัตว์
ห้องตายนะนะนะฟรีเล่นเอพีอะวะ
เอ พีคืออะไรวะ
เรียกว่าเอพีป่ะวะ ไม่รู้ว่ะเหี้ยเล่นเวทมันเรียกว่าอะไรอะ
เอ้า
จำไม่ได้เหี้ย
กู ก็ก็เมดปะ
นั่นไหนเหี้ยมันมีคำย่ออยู่ จำไม่ได้
แอดเคมอมาแบบ
เดี๋ยวกูวอร์ดไล่เลยไอ้เหี้ย
อะไรแล้วไอ้เหี้ยคาร์ล่านับล้านโดนมาแล้ว ไม่เข้าเคมอ
เฮ้ยมึงมึง
คิดอย่างนี้ไงมันก็เลยโดด
แคทลีนมึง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 ทำอะไรของมึงเนี่ย
เออ
ขอดีๆอะเคทลินไอ้เหี้ยตัวอื่นกูไม่ค่อยซีเรียสไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้เหี้ยกูซีเรียสเคสไว้ เหี้ย
เมกลอดเอ็มเพลเล่
เหี้ย นี่กระหลอดไอ้เหี้ย
เจอชอบผีเอ็มเพลเลอร์อะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้ว่าตรงกลางเป็นถ้วยด้วยฮะตรงนี้
เออว่ะ เออกูเพิ่งสังเกตตอนมึงพูดเนี่ย
ไอ้เหี้ย โลงโง่ๆอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยใจเย็นดีหนุ่ม
เชี่ยวหมาเต็มเลยฮะที่เรากำลัง
โหเหี้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
เชี่ยวหมาเป็นล้านเลยอืม
นิโคลัส
เชี่ยวหมามันทำอะไรได้มองวะยังไม่รู้เลยอ่ะมันตึงว่าตัวเชี่ยเนี่ย
กูจำได้ว่าอันติมันถ้าเกิดมันจะไม่มันจะคล้ายกับเอเวอร์ลินอะ ถ้ายิงมันเอ๊ะ
ไม่โดนด้วยเหรอ
ไคสา อะไร ก็ใครไปดึงสวิตช์ข้างล่างอะ
Wind of Change
เออดึงสีเทาลงมา อืม เอ่อ ลักหาย
โดนไปดิงู
เดี๋ยว ลักหายวะ ระวังนะ
มันในนี่เปล่า เอฟ เค เปล่า
ไม่แน่ใจวะ เนี่ยแต่พาทิออนใกล้ใกล้แล้วเนี่ย
โอ้ยเฮียแม่งตึงอยู่แล้วน่ะ
อ๋อนี่ไงอ้าว
เฮ้ยทำไมมากลางอ่ะ เฮ้ยเยี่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 ยน่ากลัวจังเลยพี่ชาย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฟาฮัดงงเลย
เอ้ฮัทมันขึ้นมาดิ ไอ้ไอ้ฮัท
เฮ้ย
ยี่รักหมายเล่นมันดิ เล่นมันดิ
เอามาดิ อ้าว
อ่าเรียบร้อยโดนดิมึงโดนกูลูกกะหรี่
เฮ้ย เฮ้ยได้ปะได้ปะได้ปะ
เฮ
เฮ้ย้เฮ้ยไม่ได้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 สามตัวสามตัว
ยมามาไหวอ่ะมามามาเต็มเลยมาเต็มเลยเฮีย
สามสามตัวสามตัว
มาดิเฮีย
เมื่อกี้ตัวอะไร
ชิหมาไล่กูไอ้ฮัทไอ้ชิหมาไล่กู
ฟิดเดิลอยู่ไอ้นี่ ฟิดเดิลอยู่ป่า
ชิหมาไล่กูน่ากลัวชิบหายเลยฮะ
ไอหมาไม่ค่อยน่ากลัว อ๋อมันมันเป็นหมามันเป็นนับเป็น stack เว้ยถ้าหมามันเยอะแล้วเวลามันทำ damage เหมือนมันได้ extra damage อะ กะ skill อะไรสักอย่างของมันอะกูจำไม่ได้ อือหือ แต่ยังไม่น่าโดนจริงว่ะ อ้าวเหี้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มคิดดีๆก่อน
หายหมาหายเฮีย
เออไอ้พาร์ติออนพาร์ติออนแฟต พาร์ติออนแฟตไปละ พาร์ติออนกลับบ้าน เฮ้ย ฟิดเดิลอยู่ป่าล่างกู
ไอ้เหี้ยโดนแน่ไว้สัตว์
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไปเล่นแม่งดีกว่า let's go bro เฮียต้องไปแก๊งแล้วจังหวะเนี้ย
ตอนนี้มีวอร์ด เอามาดิมาดิ อ่ะกูล็อกได้กูล็อกได้อุ้ยเฮียอุ้ยมันวิ่งหนีแล้วว่ะ
มาดิมา
อุ้ย
กดอีไม่ติด
อุ้ยเอ้ยเอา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 ล็อกดีกว่าเอาดีกว่า
เฮ้ยเอาเฮียนี่ดิ ที่นี่ที่นี่ที่นี่โดนกูสัตว์
ล็อกล็อกห้าวิล็อกห้าวิ
ไอ้เหี้ยโอ้ยใครมาวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เชี่ย อุ้ย ได้ป่ะได้ป่ะ เชี่ยไม่ได้ไม่ได้
นี่ไงน้องชายไหวเปล่า
กูอุ้ยกูไม่มีกูไม่มีมานาว่ะ
โอ้ยเจนพี่ชาย ไว้ก่อนก็ได้ ไอ้เหี้ยอาทิตย์ได้คิวแล้วเฮ้ย เล่นแม่งไปสัตว์หมาไอ้ฮัทมาปะ
มันมานากูไม่มีว่ะ ระวังระวังมันขึ้นไปแล้วนะฟิดเดอร์ขึ้นไปหามึง
เหี้ยเชื่อหมาแม่งน่าเบื่อที่ไหน โอ้โหเหี้ย
กูจะช่วยมึงยังไง
เดี๋ยวกูจะส่งกลับไปปรโลกเองไอ้เหี้ย
โอ้ยเร็วเร็ว โอ้ไอ้หนุ่ม เร็วเร็วโอ้ เออ
เชี่ยเกือบไปสัตว์
โอเค เออ ไอ้หนุ่มมึงคิดดี
นี่ไงตักซีหย่อนมาน้องชาย เชี่ยนาฟิลีนี่เล่นเซฟอยู่นะเนี่ย
ๆมันล้อม
อัตติมันคืออะไรวะไอ้ฮัท
เออมันจะยิงอะไรสักอย่างพุ่งมาแล้วถ้ามันโดนมึงอ่ะมันจะพุ่งเข้ามาใส่มึงเลยเว้ย เหมือนไคซ่า
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
ถ้ากูจำไม่ผิดนะ
เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลยแล้วแรงไหม
มันมันขึ้นกูจำได้ว่ามันมีมันขึ้นอยู่กับหมาลูกน้องมันด้วยอะ ถ้าหมามันเยอะมันมันได้ให้หมามันกัดมันได้อีกตา
ไม่โดนเหี้ย
damage อะ กูไม่แน่ใจวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอชิคเก้น ข้างบนเหรออ๋อไอ้เหี้ยนึกว่ามึงวิ่งข้างล่างไอ้เหี้ย
เออขโมยขโมยข้างบน เฮ้ย เฮีย ไอสัตว์ ดิแกรนแคนยอนเอาถูกเอาลงแล้วเว้ย
เฮ้ยไม่โดน ผมแน่วะ
อืม เออไอหนุ่ม ถอยเราเราเล่นในป้อมเราดีกว่า
อุ้ยแบบนี้เหรอ นี่ไงน้องชายไหวหรือเปล่า
ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้เหี้ย
กูเลยจะตายไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมันมีป่าด้วยไอ้เหี้ยมันจะมาลากลากกูเนี่ย
ฟีเดอร์อยู่บนฟีเดอร์อยู่บนปลอดภัยเพื่อน
อาจจะลงมาแล้วก็ได้นะ
เออน่าจะลังลงมาละ หนุ่มคิดดีๆมึงมึงคิดได้มึงคิดดีมึงจะเอาแพทิออนหรือเอาลักไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลนล่าไม่ปากหวอนี่ เอาได้เอาได้เรื่อยๆเลยนะ เอ้า
<laughs> รักมาเล่นเออไอ้เหี้ย
เอ้า วิ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
อุ้ยไม่ตายไม่ตายเหี้ย อ้าว ไอ้หนุ่ม โอ้โอ้
จะขัดซิกแม่งตึงจัด ที่เล่นบนกับป่าแม่งตึงจังวะ
นั่นดีเหี้ย
หมาหาย
โอเค
เอาหมาไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เห็นเหมือนกัน เฮ้ยใครอยู่บนวะเมื่อกี้ เอาหมาอยู่บนหมาอยู่บนปลอดภัยปลอดภัย เฮ้ย
เฮ้ยไปไปดันป้อมเลยวะ
พาร์ติออนพาร์ติออนใช้ใช้วาร์ปไปแล้ว
ไอ้เชี่ยหมากลับมาพร้อมกับหินนี่ ไอ้สุดเลยก็หลอนเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหินมันพุ่งหากูแน่ไอ้เหี้ยดูทรงละ
ยิ้ม หินหมา
เฮ้ยแลกเลแลกเลนกันเหรอ
อาจจะวะ
อุ้ย
อืมไม่ได้วะไม่ work
ไหวหรือเปล่าน้องชาย
อือหือ
เฮ้ยแย่แย่แย่ เฮลมีบร เฮลมี
ระวังนะมันขึ้นมันขึ้นไปหามึงสองพาร์ติออนขึ้นไปหามึง เออ อืม อ้าว ไอ้นี่อยากลองของ อ่าอ่าลองได้ลองไปลองได้ลองไป
เขาก็อยากลองของมั่งเลยไอ้เหี้ย
อืม เอา ขาตาเอ้ย
เหี้ยฝั่งนู้นเล่นอย่างมั่วเลยอ่ะ
เคลลี่เมียนติ
มั่วจัดอะ
เอ้ยแต่ล่างเล่นเป็นนะ เอ้ยเอาล่างได้ปะ เอ้ยไม่ได้เฮียแม่งล่างจะไม่ได้อันไอ้นี่เลย มันตอนนี้วอร์ดมันวอร์ดนี่แล้วมึงลงมาเอาไม่ได้แล้วต้องรอหมดเวลาก่อน อ่ะ
เชื่อหมอไฟเล่นไม่เป็นแน่เลยอ่ะ ตายนะไอ้เหี้ยถ้ากวนตีมึงโดนแน่ไอ้เหี้ย
แคลรี่เราเบามากเลยวะตอนนั้นชิบหายแล้ว เอ้ย มังกรมังกรมันเอามังกรกัน
โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ละไอ้เหี้ย
ไม่ว่ะ
เฮ้ยกูขึ้นไปหมดเลยขึ้นไปหมดเลย
มาเดี๋ยวพุ่งมาเลย โอเคโอเค
โอเค ไอ้เหี้ยอันติไม่ถึงไอ้สัตว์เลย
เฮ้ย
อืมวันนี้พวกมึงรอดตัวไปคนอีสานเนี่ย
งูโดนสองเลยว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ไม่นิดเดียวจะตายแล้วสัส โลมากไอ้เหี้ย
เราเราได้มังกรได้มังกร
โลโลควยอะไรวันแลนด์เหรอ
<laughs> ไอ้
ไอ้เหี้ย
เคสมึงเคสมึงดุจังอะ โอ้โห
แม่งเสียดายที่หมายฟิดเดิลสติ๊กนั่งอติพอดีเหี้ย
อ้าวเหี้ย
เชี่ยเคสแม่งตึงเกินไอ้เหี้ย มันเคยเห็นปะล่ะไก่ไก่ล่าหินไง
<laughs>
เดี๋ยวเลียวชิดเลยมึงดูดิมึงดูตรงนี้ดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่แต่ดูแล้วหินน่าจะลากไกลไว้เหี้ยเฮ้ย
ดูดิ ไม่อะว่าไก่ล่าหินละถูกแล้วเหี้ยดูดิ
เฮ้ย ปุ๊บอืม
หินตายเหี้ย
แกไม่รอด
ดับเบิลคิววะน้อง
เฮ้ย แกไม่รอด
โอ้ตึงเกินนี่เหี้ยตบกับบอทหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไอ้สัตว์มันโดนกูไอ้เหี้ย แกไม่รอดแน่หัวหิน เฮ้ย
เหี้ยอะไรมันชื่อหัวหินนะ
ไม่ใช่ก็ตัวมันเป็นหินไงกูเลยเรียกหัวหินไปเลยไอ้เหี้ย
เว้ย
เฮ้ย อืม
พุ่งมาดิ พุ่งมาแล้ว
ควายไม่โดนเหี้ย
เหี้ย
มึงยังไงวะไอ้สัตว์
เหี้ยหินประธานนักดาบสัตว์เชื่อจริง
อ้าวชิบหายแล้วไอ้เหี้ย อืมต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
เหี้ยนี้แม่ง เริ่มถึกแล้วเหี้ยมองไฟ
นั่นดิ
ถึก
อ้าวไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย อ้าว ทำมารีบทำไอ้หนุ่มมึงอย่าเพิ่งตายนะเว้ย
เนี่ยมันจะพุ่งก็พุ่งไหวเหี้ย
อืม เออเหี้ย โอ้ สวยไอ้หนุ่ม เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมามาเหี้ย เหี้ยหมามา
เหี้ย
เชี่ยหมาไปไหนมาวะเหี้ย
เออฟีเดอร์อยู่ล่าง
เฮ้ยไม่ละ เชี่ยไก่กดอันตีอะไรเหี้ย
กลับบ้านดีกว่ากู โอเคกูได้รองเท้าแล้ว ระวังตรงตรงมึงสอง
อืมโอ้ยชิบหาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อ โอ้โหไอ้เหี้ยหมากัดกูไอ้ฮัท
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยขึ้นมาเต็มเลยสัตว์
ไอ้เรา
เหี้ยหมาเต็มเลยเหี้ย
เรียบร้อย ลาก่อนไอ้หนู
เอ้าโดนได้เหรอ
เฮ้ย
โดนได้เหรอ
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม
ไอ้เหี้ยตึงเกินไอ้เหี้ยด้านหนา ตึงจัดเลยอ่ะ
ปืนมันสายปืนมันสายวิชิ
ชิบหายละ โอ้ยเหี้ยแรงแรงแรง Can make it can make it เหี้ย ตายแล้วเหี้ยเรียบร้อยโดนขย้ำ
เหี้ย ไอ้สัตว์ทีนี้เสือกเก่งเฉยไอ้เหี้ย เหี้ย
เหี้ยดูมันดิ triple kill แล้วน่ะ อืมอืมอืม
มึงจะเล่นคนเดียวเลยมั้งไอ้เหี้ย
<coughs> ก็มุมมองแม่งคงแบบตกกับบอทอยู่ไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ยนะ
เอ้า กูไม่ให้ไปอ่ะไอ้สัตว์เอ้า ไอ้สัตว์แม่งไปได้ โอเคป้อมล่างแตก โหเหี้ยสี่ต้องสี่ตัวถึงจะเอาอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้น้องอีโก้มึงหนาเกินไอ้เหี้ย โอเค มึงจะลองปะล่ะไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยกูกูว่าไม่ work ว่ะ ฟิดเดิลอยู่นี้ มาแล้วไอ้สัตว์
โดนแน่ผม
ไม่ต้องมึงเยอะไอ้ไผ่ โอเคกวนกวนติไล่กวนติไล่
โอ้เยอะจริงไอ้เหี้ย
มองมุมเดียว
อันติถึงไหมวะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเยอะเกินไอ้สัตว์เป็นล้านเลยไอ้เหี้ย
อ้าว เฮ้ยไอ้น้องคิดดี อืมไอ้สัตว์มึงอะไรเนี่ย เออ โอ้ยสัตว์ แจ๋วแจ๋วแจ๋วอุ้ยเอ้า <laughs> เอ้าอันนี้อันนี้มึงมึงนี่มึงคิดจะทำอะไรฮะ คิดจะทำอะไร อืมไอสัตว์
ไอ้เหี้ยนั่นมันพุ่งหาคนไปเรื่อยไอ้เหี้ย
โอ้โหไอสัตว์คิดกูยังโคตรอะ
แม่งเห็นคนแม่งก็พุ่ง
คิดกูมึงเดินเข้าป้อมชิวเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นายฟิลีแม่งพุ่งมาหาคาซึทีตัวแตก
เหี้ย
ระเบิดเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตั๊กแตนโดนหมาตอกไงฮะ
ไอสัตว์
ตัวระเบิดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้เหี้ย อย่างแย่เลยไอ้เหี้ย
ร้อนเหี้ยอะไรแย่จัดเลยอ่ะ เหี้ยมันจะพุ่งมาอีกแล้วไอ้สัตว์มึงดูนะ
อ่าอ่ากูรอกูรอกูรอ
เหี้ยเดี๋ยวพุ่งไปเรื่อยไอ้เหี้ย เฮ้ยฮัทไม่ไหวว่ะเหี้ยเยอะเกิน
อย่างน้อยได้ตัวหนึ่ง โอ้ยป้อม
โอ้ยเหี้ยเกือบแตกไอ้สัตว์
สัตว์ กลับกลับเลยกู ไอ้เหี้ยพวกกู กูกำชะตาเกมไว้หมดแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ฮัทชนหมัดดิชนหมัดดิชนหมัดดิ
เอามามามาดิมาดิกดยูปะ กดยูไม่ติดอะ
ใช่
เอากด
กดไปติดอะไรเหี้ยเกิดเหี้ยขึ้นมา
เออ
เนี่ยเฮ้ยเห็นได้ว่าเหี้ยมีวาดอ่ะ
เอาเอากดชนหมัดละชนหมัดละ <laughs> ไอ้สัตว์ ไอ้ยมัน
อืม
คาร์ดิออนวาร์ปลงแน่เลย คาร์ดิออนหรือใครวะอ๋อฟอร์มไฟ
หินไอ้เหี้ย
อุ้ยกลางเยอะกลางเยอะ
ไอ้เชี่ยรักไม่
กลางเต็ม
เชี่ยรักนี่เล่นดีอยู่นะเนี่ย
ใช่
แต่ว่ามันตายตายบ่อยหน่อยเฮ้ยไปเลย let's go bro วู้ฮู้ โอ้ตัวแตกเลยอ่ะ
ไม่รอดฟิดเดลลาก่อน อืม เฮ้ยมึงอะ
เอาอย่าฝั่งฝั่งเราดีกว่าไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ยโดนยิง
โอ้โหไม่ต้องมีกูเลย
ต้องมีกู
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้สัตว์ skill เลขกูอย่างสวยเลยหนึ่งหมดเลยเหี้ยหนึ่ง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 สัตว์เฮ้ย เฮ้ย ทาริออนทาริออนทาริออนเฮ้ยมึงอะ มึงหนีไปไหนอะ
ยังไงวะอยู่
เร็วรีบจัดมัน เร็วโอ้กูแตก
ไอ้เหี้ยชนเหี้ยอะไรเสียงไอ้สัส
เหี้ย
เฮ้ยชิบหายกูตายเนี่ยทำเล่นไป
เหี้ย โยนจัดใช่ไหม เฮ้ยกลัวไม่ใช่แล้ววะ
ไปได้อยู่ อ่ะเรียบร้อยแล้วน้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยชิบหายชิบหายแล้วไอ้เหี้ยโดนซีซีสัตว์ เฮ้ยมันจะตายเพราะบอทไอ้เหี้ยมันจะตายจะตายเนี่ย
เฮ้ย
มันจะตายแล้วไอ้ฮัทมันจะตายแล้วมึงดูดิเหี้ย
มันมันดูดเลือดอะไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เว้ยสัตว์เลยสัตว์แม่ง รอดได้ไงวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเคสเล่นคนเดียวเลย
ใส่เชียร์ด้วย ลูกไม่ตึงเลยน้อง
เชี่ยเคสนี่คนไทยเหรอวะ
สี
น่าจะคนไทยแล้วมั้ง
เฮ้ยอย่าลอง
โอเคกูวะ กูเซตอันนี้ให้ละ มังกรได้อะ เอ้ยไม่ใช่ดิมังกรอันนี้ดิเหี้ย คิว เพยิ่งวิดบอท
เห็นผิดอีกแล้วเหี้ย เหี้ยเลย
คนไอคนมีเบลีแม่ง
เฮ้ย เหี้ยถอยดีกว่ากู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาอยู่สองตัว ไม่เห็น กูไม่เห็นไอ้พาริออนอะ
เอาอีกแล้วที่นั่น
กูดักกูดัก ไอ้ไผ่ดักดักดักเป้าเหี้ย
มันมีนี่หรือเปล่าไอ้เหี้ยบาท
วอร์ดกูกูเคลียร์มาแล้ว น่ะเพื่อนเราเข้าไปแล้วไอ้เหี้ย
ที่เดียวอีกแล้วเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยเอ้าเหี้ย
เหี้ย เออไอ้นั่นอะไรอ่ะอันติว่าเหรอ
ไม่ไอ้เหี้ย มานี่อ้าวไอ้เหี้ยนี่ไม่รอด
อืมเหี้ยตัวแตกไอ้เหี้ย
อ้าว ไอ้หนู
เฮ้ยกูอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องกลัวเหี้ย
อืมเหี้ยทำทรงเลยเนาะ
เอ้า เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ฮัทไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ฮัทตัวแตก
อุ๊ย
เฮ้ยเกือบตายไอ้เหี้ย
เอ้ยเหลือตัวเดียวเดี๋ยวกูเข้าไปเปิดให้
เอามาดิเอามันเลยเอามัน
อ้าวไอ้เหี้ย เออสวยสวยสวย
อืม
เจ้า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 
เออมาแล้ว เออ เอามาเดี๋ยวไอ้เหี้ยโง่ กูตีสดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วก็ตีจริง โอ้โห
มาเดี๋ยววันจะไป ตัวแตกไอ้
อ้าวเรียบร้อยเหี้ยเหี้ยแตกตาม
คำเลยเหี้ย
ได้ป่ะ สู้ไม่ได้แล้วนะไอ้เหี้ยเอ้ย ดูได้วะ
ไม่ไหวอยู่ทำเล่นไปเหี้ยยิงแป๊บแป๊บก็ตายแล้วเหี้ยนั่นน่ะ ตัวดิมันโดนบอทตีเลยเหี้ย เลือดตัวแตกเลยอ่ะ เออ
เออ จีจี
ไม่พิมพ์ easy เหรอ
ไอ้เหี้ยไปมัน easy เกินจนกูจะ easy ทำไม